อ่าเติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับผม ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมนะครับ เพราะว่านี่มีคนถามมาเยอะอยู่เลยนะ เจ้ากิจกรรมอาหารนี้นะครับ ว่าเราควรจะแลกอะไรครับ เดี๋ยววันนี้มีจะมาบอกทุกอย่างสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับ อันแรกคืออะไร อันแรกมันคือ Beef Liver Beef Liver เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆอยากรู้ว่าของได้อะไรเพื่อนๆอ่านตรงกลางเห็นไหมครับหลังจากกิจกรรมนี้สิ้นสุดไปตรงตรงข้างๆเห็นปะ รับเมนูนี้พิเศษจากมิลลี่เมื่อใช้แล้วเราจะสุ่มของที่หารางวัลยาก เจ้าดีมิกโคเวลเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือเฟือง มีโอกาสสุ่มออกมาเป็นเฟืองทองเลย ก็ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงเรื่องเฟืองทองก่อนนะว่ามันหาจากไหน คือสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยหมีคิดว่าสมควรมาเปิดตรงนี้ครับ เหตุผลเพราะว่าอะไร อ่าเดี๋ยวมีเปิดให้ฟังนะครับ เพราะว่าเฟืองทองเนี่ยทุกวันนี้เราจะหาได้จากไหนก็คือการล่าบอส เอ็ม วี พี แล้วเราต้องติดอันดับหนึ่งก็คือ เอ็ม วี พี นะ วันนี้หมียังไม่ติดเลย เพราะว่าวันนี้โอหมีตื่นสายทำงานทำงานหนักมากทีนี้คือพอไปช่วงบ่ายเนี่ยเจอสุลต่านทั้งปาร์ตี้เลยกูตายอย่างเดียวเลยนะ แต่ก็ติด top สิบอยู่แต่ไม่ได้ที่หนึ่งนะไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเอาเอาไว้ว่างๆก่อนแล้วต้องไปล่าเช้าๆนะครับ ส่วนที่การที่จะได้ เอ็ม วี พี เนี่ยหมีเคยทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกไปแล้วเพื่อนๆลองไปดูนะครับ แต่ใบ้ให้ก็คือว่าเพื่อนๆพยายามดูสุลต่านในเซฟเราว่าเขาล่ากันช่วงไหน เราก็อย่าไปล่าชนเขาครับ เพราะไม่มีทางชนะนะพูดจริงๆ พลังมันห่างมาก เห็นไหมครับเวลาเราได้ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะได้เฟืองทอง แต่มันจะสุ่มใน ห้า คนไม่ใช่ว่าคนที่ได้ปาร์ตี้ เอ็ม วี พี ได้ทุกคนนะ สุ่มหนึ่งในห้าเหมือนกัน แล้วก็ศูนย์ off ด้วยนะครับ คือนี่คือวิธีการแรกที่จะหาเฟืองทอง เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกว่าการที่เป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย การที่เราจะไปตีเอา เอ็ม วี พี แย่งสุลต่านเป็นอะไรที่ยากครับ อันดับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หมีมองว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะแลกอะไรเนี่ย แน่นอนครับ เราควรหาเฟือง เพราะว่าเฟืองเนี่ย เราเอามาผสมมันก็ได้ แถมมันบวกพลังต่อสู้เยอะมากครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตมันจะมีเฟืองแดงมาอีก แต่เราไม่ต้องไปพูดถึงเฟืองแดงหรอก เอาแค่เฟืองทองก่อน อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อนะครับ ว่าแต่ละอย่างมัน drop อะไรมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าบางคนหมีเห็นเขาเปิดแบบ เปิดทุกอย่างเลยอะ กดมันทุกอย่างเลย เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าที่เรากดมันใช้เงินเซนนีนะ เงินเซนนีใช้ในการประมูลการ์ด ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ย เกิดบางทีแบบมีการ์ดโผล่ไหมเราอยากได้ มันก็ไม่สามารถดึงได้หมีพูดถูกไหม อย่างแรกอย่างที่หมีบอกคือเฟืองทอง แล้วหมีก็ยังมองว่าถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย โอกาสที่จะมาจับเฟืองทองยากมากครับ เพราะนั้นอันนี้หมีแค่แนะนำว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเลือกเปิดเนี่ยหมีว่าอันแรกคุ้มสุด อ่ะต่อไปอันที่สองนะครับ อันนี้หมีเพิ่งทำคลิปไปเลยก็คือการที่เรากดเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มการ์ดมา มันจะเป็นเศษสีฟ้า พอเพื่อนๆได้เศษการ์ดสีฟ้าเนี่ยให้ไปรวมสิบอันสามารถแลกการ์ดได้เลย เพื่อนๆลองไปดูคลิปที่หมีทำนะครับ อ่ะต่อไปอันที่สามนะครับ อันที่สาม อันที่สามจะได้ Binding Stone นะครับหินสลักล็อกค่าออฟออฟแมว เห็นไหมมันจะบอก Binding Stone อ่าต่อไปอันที่สี่นะครับ เจ้าอะไรวะเนี่ย สลัดผักหรืออะไรวะ อ๋อ มิลลี่เอ่อคิกเคนนะ อันนี้ก็คือได้เป็นไอ้นี่ครับ ไอเทมเพิ่มสถานะสัตว์ขี่เมาส์ ก็คือเปลี่ยนค่าสถานะสัตว์เลี้ยงเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมีกดให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยมันคืออะไรวะ นี่เห็นไหมมันจะได้ถั่วฝักยาวมาเจ้าเอ่อมิววิกิเนี่ย แต่จะได้เป็นม่วงนะแต่ได้เป็นม่วง เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะสุ่มเนี่ยเพื่อนๆดูค่า status ด้วยนะ เพราะว่าเออ เราสายอะไรมาเล่นไม่เหมือนกันถูกไหม เพราะนั้นเพื่อนๆต้องดู status ด้วยนะครับ ว่าเออของเราใช้เป็นอะไรอะไรเราไม่ใช้นะ เห็นไหมเลเวลยี่สิบจะมีพัฒนาขั้นด้วย ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับอย่างที่ห้านะครับ ได้อะไรในการที่เราสุ่มอาหารอันนี้ เราจะได้ไอเทม up level สัตว์เลี้ยง แต่ว่านี่มีบอกเลยนะ อันนี้อย่าไปเปิดเลยครับ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเวลาเราลงลงดันอ่ะเออเจ้า เอ เอช เนี่ย เราปั่นไปดัน ร้อยสามสิบ เนี่ยมันจะได้เยอะอยู่แล้ว หนังสือ up level เนี่ยเราปั่น A เอ เอช เยอะอยู่แล้ว เราไม่มีความจำเป็นครับ มันเหลือๆนะ แล้วต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ เอ่ออันเนี้ยเนี่ยมันมันจะได้เป็นเศษครับ เห็นป่ะมันจะบอกบอกว่าไทเทเนียนสาม fragment เนี่ยมันคือเศษ ให้เรารวบรวมเก็บ สิบ ชิ้น มันจะได้เป็นหินรี skill เฟืองสำหรับเพื่อนๆที่แบบได้เฟืองทองมาแล้วอยากรีก็ตามนั้นครับ เอ๊ะแต่ที่มันสุ่มมานี่มันเป็นสีม่วงนะ ถ้าเกิดเป็นเฟืองทองมันต้องเป็นสีทองนะครับ เพราะนั้นอันนี้สมีสรุปให้เลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่หกอย่างอันนี้อันไหนคุ้มบ้าง คุ้มที่สุดเลยใช่ปะหมีมองว่ายังไงก็เฟืองทองเพราะว่าเฟืองทองเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยโอกาสจะไปติด เอ็ม วี พี ยากมากครับอันนี้หมีพูดจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดสุลต่านไม่เยอะมาก เพื่อนๆไปเล่นเซฟหลังๆมอลงมอล็อกอะไรพวกนี้เออก็ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาถ้าเกิดเพื่อนๆได้ เอ็ม วี พี เยอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบโอ้โหไม่มีทางเลยผมหมดผมจบแล้วครับเฟืองทองผมไม่มีใส่แน่ จริงๆเฟืองทองมันก็มีสุ่มจากไอไอไข่นี้ด้วยนะครับเนี่ยโควิลอ่ะที่หมีบอกให้เก็บเนี่ยไอพวกนี้เห็นไหมเฟืองทองก็มีโอกาสสุ่มมาจากพวกนี้เหมือนกันครับแต่ออกยากนะออกยากใช้คำว่าออกยาก เพราะนั้นอย่างที่บอกครับถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยอันนี้มันคือกิจกรรมที่ดีครับที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยจะมีโอกาสได้เฟืองทอง แล้วก็เวลาสุ่มออกมาเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆได้ออฟที่ดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปอย่างที่สองที่หมีมองว่าคุ้มจากเฟืองทองก็คืออันนี้อันที่สองครับ อันที่สองเนี่ยพอเราสุ่มเนี่ยมันจะได้การ fragment เออเดี๋ยวหมีพาไปแล้วกัน ถ้าเกิดพูดอย่างนี้งงแน่นอนเลย ถ้าเกิดคนไม่ได้ดูคลิปหมีคราวที่แล้วเนี่ยอ่ะเพื่อนๆไปตรงขวาบนเห็นเห็นจุดหมีไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมีพาไปเปิด พอเวลาเราสุ่มอาหารมามันจะมีโอกาสได้เศษเอ่อเศษรวมการ์ดฟ้าครับ รวมการ์ดฟ้าใช้เศษทั้งหมดสิบอัน แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง การ์ดฟ้าเนี่ยมันไม่ได้สุ่มมั่วๆนะมันสามารถเราเลือกได้เลยครับสำหรับผู้เล่นที่แบบเอ้ยประมูลการ์ดไม่ได้สักทีว่ะไม่มีใส่สักทีก็มาจัดได้ครับเพื่อนๆก็จัดการ์ดที่เพื่อนๆขาดนะครับ เออมันอยู่ไหนวะ Assassin Class Assassin อยู่ไหนวะอ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ถ้าจำไม่ผิดนะนี่นี่ อ่าอยู่นี่ครับ Assassin Class นี่ อ่าเห็นไหมครับมีจะกดให้ดูเห็นไหมมันจะมีให้เราแลกการ์ดฟ้าเลยเห็นไหมเราจะได้เศษตรงนี้จากอาหารสองครับทุกครั้งเวลาที่เราสุ่มแต่ว่ามีโอกาสได้นะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆกดเหมือนเหมือนเฟืองเหมือนกันทุกอย่างเลยในบรรดาหกอาหารเนี่ยเพื่อนๆกดไปมันมันไม่ใช่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันมีโอกาสออกออกค่อนข้างยากอยู่นะครับเท่าที่มีลองนะ ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยเพื่อนๆเลือกเลยโหแบบเอ้ยเราประมูลไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยอย่างเอ่อซีรอมเนี่ยดีนะของเอ่อ Hunter อะ Hunter สายสายเบิ้ลสายถ้าเกิดจะพูดถึงเจ็ดสิบใช่ไหมสายอันนี้อะไรนะ Sharpshooter ก็ใช้ซีรอมเนี่ย เนี่ยโยกเยกก็ดีใส่ประดับบวก attack เยอะนะครับเนี่ยเราก็สามารถสุ่มให้กบเก็บเก็บเก็บให้ครบเศษเราสามารถมาแลกได้เลยส่วนการข้างล่างเนี่ยคือเราเลเวลไม่ถึงครับเห็นปะมันก็จะบอกบอกว่าเราต้องปลดให้เลเวลถึงมอนก่อนเราถึงจะสามารถแลกได้ และการแลกการ์ดฟ้าอย่างที่หมีบอกครับว่ามันมีสองขั้นนะเห็นว่ามันจะมีพรีเมียมการ์ดฟ้าใช้อยู่ยี่สิบใบเพื่อนๆก็เล็งให้ดีนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวหมีจะสุ่มอาหารให้ดูด้วยดีกว่าเออลองมาดูดิว่าดวงของหมีหมีเนี่ยห้าสิบทีกูจะได้เฟืองทองกับเขาบ้างหรือเปล่าเออเดี๋ยวบอกว่าคุ้มแต่เราไม่เปิดมันยังไงใช่ไหมโอ้โหเฮียเงินเซนนี่เหลือเหลืออยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีจะเอามิโนไปขายอยู่แล้วนะ หมีมีมิโนอยู่สองใบนะครับก็จะไปขายใบหนึ่งนะเพราะว่าเงินเซนนี่กูฮือกดทีเผลอฮือเฟืองทองมีไหมโอ้โหเฟืองทองเออโอ้โห ช่างแม่งแล้วครับลุยเลยครับอย่าไปกลัวครับนัชชา กดทีเผลอเออกดมาเลยครับเฟืองหน่อยขอเฟือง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 ทองแล้วเฟืองทองไอ้เหี้ยเฟืองไอ้สัตว์เออมาอันหนึ่งอ่ะเอ้ยมาหุ้ยมาสามว่ะอุ้ยโอซ่าเฟืองทองมาสามอันโอเค อันนี้ก็ถ้าเราพูดกันจริงๆนะเสียหนึ่งแสนเซนนี่ได้เฟืองทองสามอันสำหรับหมีถือว่าคุ้มนะ อ่ะเรามาดูในส่วน option ของเฟืองทองนะครับว่าหมีได้โอ้โหลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เดี๋ยวไปขายการมิโนได้คืนมาหกแสนนะครับไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาเรื่องนะ การ์ด อ๋อเดี๋ยว ไปไม่ถูกเลย อ่าไอที่หมีได้มีอยู่สามมันโหได้ potion boost เฮ้ยได้ trap boost เจ็ดเจ็ดเค เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยของจริง หมีหมีเล่นบูหมีเล่นไอ้นี่อยู่แล้วไง hunter ไอ้เนี่ย trap อยู่แล้วกูได้เลเวลเจ็ดเลยว่ะเฮ้ย โมโหอย่างงี้ไม่คุ้มว่าไม่รู้พูดไงแล้วอ่ะอย่างงี้นะกูวาง trap ทีสามแสนแน่ เดี๋ยวมีขอถอดออกก่อนนะครับมันถอดไงแล้วลืมลืมแล้วเนี่ย อืม มันต้องถอดอันเก่าอะนะ <laughs> ถอดไงวะ อ๋ออ๋อกดที่แท็บนะครับ ไม่ใช่ได้เลยว่าเจ็ดเลยว่ะ บอกแล้วครับเพื่อนๆ คุ้มไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าการที่เราจะ เออคือหมีจะบอกว่าเฟืองม่วงมันจะตันแค่เลเวลห้านะ ส่วนเฟืองทองอ่ะมันจะไปถึงเลเวลแปดเลเวลเก้าเดี๋ยวมันจะมีเฟืองแดง เอ้ยน่าเลเวลแปดหรือเปล่าวะหมีก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฟืองทองหมีไปไหนวะ โอ้ยเฟืองทองหาย เอ้ยอ๋อตะกี้มันคิดระดับเลเวลหกหรือเปล่าวะ เพราะว่าหมีว่างใส่แค่ห้าเอง ที่หมีไม่ได้ดูเลยมันใช้มันใช้เท่าไหร่ โอ้ยแท็บ boost เราก็ต้องแรงขึ้นสินะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอทอดก่อนครับ นี่ โอ้โห แม่งคิดกูหกเลยว่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ และ double สจับ boost เจ็ดด้วยอันนี้ดีมากสำหรับสาย เอ ดี แอล นะ เพราะว่าเวลาเราไปใส่เอ่อ เอ ดี แอล เนี่ยเขาจะ เขาจะไม่ได้เอ่อ double ครับ ไม่ได้ใช้ใช้ skill double นะ เขาจะไปใช้นี่ใส่การ์ด ใส่การ์ดนี่งูดำ เวลายิงธรรมดามันจะออกเบิลเองเลย เอ้ยไม่ใช่ โทษครับ ใส่การ์ดออก archer ใส่ที่เครื่องประดับ เวลายิงธรรมดาจะมีโอกาสครับ จะมีโอกาสติด double เนี่ยเขาจะใส่อันนี้กันหนึ่งเฮียกูไปเล่น เอ ดี แอล ดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะ เห็นไหมได้ rune ไอ้นี่อีก นี่ เอ่อ ไอ้นั่นอะอะไรนะ ไอ้นั่นอะไอ้เนี่ย เอ ดี แอล ก็ใช้อันนี้แหละครับ เห็นไหมแรง P attack จะเพิ่ม damage ยิ่งห่างก็ยิ่งแรง เห็นไหม เอ ดี แอล มันยิงเนี่ย boost แท็บอินเก้าโอ้โหแรงชิบหายเลยหมีฟับโอ้โห เห็นไหมเฟืองทองอันนึงเราใส่เพิ่มคือเพิ่มดามเอ่อเพิ่มพลังต่อสู้ฟรีๆนะครับ สองพันหนึ่ง กูใส่ไม่พอเลยสี่อันชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอดู โอ้โหเยอะสบายเลยเฮียถ้าเกิดมี rune เจ็ดนี่แรงแน่นอนนะ แล้วก็ Eagle Focus เนี่ย อันนี้มันก็ของไอ้นี่อยู่แล้วครับ ของสาย เอ ดี แอล อยู่แล้วนะแรง Attack เพิ่มขึ้นตามระยะยิงห่างอ้อไม่ใช่นี่มีอ่านแล้วโทษที อ๋อ มันอันซ้ำกันเหรอ ไอ potion boost นี่เขาไม่ใช้กันนะ เอช พี Potion เนี่ย ปั๊ม เอช พี อ่ะอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าคือเฟืองมันหายากนะ ถ้าถ้าถ้าให้มันตรงสายตรงออฟกับเราอะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบสุ่มและโชคดีได้ได้อะไรที่มันเอ่อตรงกับเราก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ อ่า อันนี้หมีก็พูดประมาณนี้นะ เนี่ยใส่ตีสัตว์กับไอ้นั่นไม่ได้แล้วอะ เห็นไหมเดี๋ยวมีใส่เอ่อเฟืองฟ้าด้วยเห็นไหมพลังต่อสู้ขึ้นน้อยครับขึ้นพันสี่ตูนทองขึ้นต้องสองพันหนึ่งอ่ะอ่าคราวนี้เพื่อนๆต้องแบบเออลองไปคิดดูแล้วแหละว่าเฮ้ยอันไหนมันเจ๋งไม่เจ๋งนะ โอ้โหวางแท็บสามแสนแน่นอนเลยจังหวะนี้นะ อ่ะก็จบกันไปครับสำหรับการสุ่มเฟืองนะว่าเออกิจกรรมอาหารเนี่ยว่าควรสุ่มหรือเปล่าโดยส่วนตัวหมีก็ยังบอกเลยครับว่าควรสุ่มนะแต่ว่าเงินเซนนี่ถ้าเพื่อนๆจะสุ่มเนี่ยวันหนึ่งมันใช้ประมาณแสนกว่าๆนะเพื่อนๆก็ต้องแบบคำนวณตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้จะหาเงินเซนนี่ยังไงก็อย่างที่หมีบอกครับก็คลิปที่แล้วที่หมีทำก็คือให้เปิดการ์ดเลยครับลงทุนนิดนึงเปิดการ์ดแล้วก็เอาไปขายประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปขายการ์ดมิโนหน่อยแล้วไม่ไหวแล้วเฮียเหลือแสนหนึ่งเพราะว่านี่อีกเอ่อประมาณชั่วโมงหนึ่งมันจะประมูลสองทุ่มนะครับซึ่งยังไงครับซึ่งหมีก็จะต้องมีเงินเซนนี่เราจะต้องทิ้งเงินเซนนี่ติดตัวไว้สักสองสามแสนในการประมูลนะครับเพราะว่าบางครั้งเอ้าเราดวงดีใช่ไหมเราดวงดีแบบเฮ้ยดวงดีซาร่ามันมันใช่เราหรือเปล่าเรากดไปพอดีมันรูดการ์ดได้สามใบแต่เงินเซนนี่ไม่พอมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายถูกไหมฮะ ขายครับไม่มีตังครับผมขายครับผมรวยครับเอออยู่จะขายดีครับเออได้มาหกแสนเซนนี่แล้วโอ้โหตอนนี้กลายเป็นหกแสนเก้าเห็นไหมครับชิลเลยครับสบายเลยทีนี้ก็ดึงอะไรง่ายแล้วนะ อ่าก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมเอ่อ Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับและอยากให้หมีทำไกด์เรื่องเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะมีอะไรมาแชร์มีอะไรมาเอ่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับ Topdonate ด้วยนะครับ